สวัสดีค่ะ ขอเสียงปรบมือหน่อยได้ไหมคะ สวัสดีท่านผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะ ขอต้อนรับทุกท่านค่ะเข้าสู่งานฉลองมงคลสมรส ระหว่างคุณสันเพชรศรีประเสริฐและคุณยูริเอกุจิ ดิฉันพัชชิตาเมธิพาชัย รับหน้าที่พิธีกรดำเนินรายการในวันนี้ วันนี้บอกกดดันมาก อาจารย์ญี่ปุ่นที่สอนดิฉันมานี้มาเพียบเลย <laughs> แล้วก็เอกุจิเซนเซก็เป็นอาจารย์ที่สอนภาษาญี่ปุ่นดิฉันด้วยเช่นเดียวกันวันนี้รู้สึกเป็นเกียรติที่ได้รับหน้าที่เป็นพิธีกรในวันนี้นะคะ皆様大変お待たせいたしました。本日は三ペツศรีประเสริฐさんと江口ゆりさんまたはアーツさんとゆりさんの結婚披露宴にお集まりくださいまして誠にありがとうございます。私は本日司会進行を務めさせていただきます。パンチーと申します。どうぞよろしくお願いいたします。ทุกท่านคะด้วยความที่วันนี้เราจัดงานในธรรมเนียมไทยผสมญี่ปุ่นนะคะ เราเลยจะไม่มีการถ่ายรูปกับบ่าวสาวที่บริเวณหน้า backdrop แต่ว่าเราจะเปิดตัวบ่าวสาวกันตอนนี้เลยนะคะ แล้วก็อยากให้ทุกท่านนั้นได้ปรบมือต้อนรับทั้งคู่ ก่อนที่เราจะมีการเปิดตัวบ่าวสาวเราจะมี opening video เล่นก่อนที่ทั้งคู่จะเดินเข้าห้องมานะคะでは皆様いよいよお二人をお迎えしましょう。新郎新婦ご入場の前にまずオープニングムービーをご覧ください。ขอเสียงปรบมือให้กับเจ้าบ่าวและคุณแม่นะคะ และขอเสียงปรบมือดังให้กับเจ้าสาวและครอบครัวของเธอจากประเทศญี่ปุ่นนะคะ ค่ะทุกท่านคะตอนนี้บ่าวสาวก็อยู่ภายในบริเวณห้องนี้ และบนเวทีแห่งนี้กับพวกเราเรียบร้อยแล้วนะคะただいまお二人が会場にお入りになりました。ขอเสียงปรบมือกับทั้งคู่อีกครั้งหนึ่งนะคะ皆様盛大な拍手をお願いいたします。
และก่อนที่เราจะไปเข้าสู่ช่วงพิธีการกันนะคะ ในช่วงนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะให้บ่าวสาวได้กล่าวทักทาย แล้วก็กล่าวต้อนรับแขกผู้มีเกียรติกันสักเล็กน้อยค่ะ続きましてご来賓の皆様にご新郎様とご新婦様よりご挨拶をさせていただきます。まず、アーツさん、どうぞ。
ครับผมสวัสดีครับนะครับ
はい。ゆりさん、どうぞ。
今日は来ていただいてありがとうございます。たくさん食べて楽しんでください。 <laughs>
เจ้าสาวบอกขอบคุณที่มา ขอให้กินกันเยอะๆเลยนะคะ <laughs> はい、ありがとうございました。ทุกท่านคะในช่วงนี้เดี๋ยวฉันขออนุญาตนำพาทุกท่านเข้าสู่ช่วงพิธีการสักเล็กน้อยนะคะ วันนี้เราได้รับเกียรติจากแขกผู้ใหญ่ถึง 3 ท่านด้วยกัน มีทั้งคนไทยแล้วก็คนญี่ปุ่นนะคะที่ท่านนั้นจะได้ให้เกียรติเป็นตัวแทนของพวกเราทุกคนในการขึ้นมาคล้องมาลัยแล้วก็กล่าวอวยพรให้กับบ่าวสาวนะคะ ในโอกาสนี้ค่ะดิฉันขออนุญาตเรียนเชิญบุคคลแรกนะคะดิฉันขอเชิญมิสเตอร์ฟุโตชิซูซูกิรองประธานกรรมการบริษัทตรีเพชรอีซูซุเซลส์จำกัดให้เกียรติขึ้นคล้องมาลัยอวยพรบ่าวสาวค่ะ続きましてご来賓の皆様から代表しましてตรีเพชรอีซูซุเซลส์株式会社副社長ฟุโตชิซูซูกิ様からお二人の幸せを願ってマライという花飾りをかけていただきます。鈴木様、よろしくお願いします。ขอเสียงปรบมือให้กับคุณซูซูกิด้วยนะคะはい、鈴木様ありがとうございました。それで、正規判事のヨンユแสงรุ่งเรือง様お二人の幸せを願ってマライというタイの花飾りをかけていただきます。ヨンユ様、どうぞ。เรียกได้ว่าท่านเบรกบรรยากาศที่เงียบสงัดได้เป็นอย่างดีนะคะค่ะขอขอบพระคุณท่านยงยุทธเป็นอย่างสูงค่ะยงยุทธสมาริยาโตกุไซมัสตาทั้งสองก็ได้พบกันจากการที่ยูริถูกส่งตัวไปทำงานที่อิซูซุในฐานะครูสอนภาษาญี่ปุ่นค่ะ และเรื่องราวทั้งคู่ก็ได้เริ่มต้นขึ้นที่นี่นะคะ หลังจากได้เจอกันตกลงคบกันทั้งคู่ก็ได้มีโอกาสเรียนรู้กันแล้วก็ไปเดทกัน ส่วนใหญ่ก็จะพากันไปทานข้าวนะคะ เวลาที่ทั้งคู่อยู่ด้วยกันนั้นนะคะคือช่วงเวลาแห่งความสุขสนุกสนานที่มีแต่รอยยิ้ม และในเดือนกุมภาพันธ์ปี 2016 นะคะทั้งคู่ก็ได้เริ่มไปต่างประเทศด้วยกันครั้งแรกค่ะ เป็นประเทศที่ญี่ปุ่นก็ไม่มีวิวนี้ไทยก็ไม่มีเพราะไปไต้หวันนะ พอครบรอบ1 ปีคุณเอิร์ธก็ได้ชวนยูริไปฉลองกันที่เสม็ดอาศัยอาถรรพ์ของเกาะนะคะ และคุณเอิร์ธก็ได้ขอคุณยูริแต่งงานที่นั่นเธอดีใจจนต้องร้องไห้ออกมานะคะ มาถึงวันนี้ที่โรงแรมบันยันตรีกรุงเทพ พวกเขาทั้งสองคนนะคะ ได้มีโอกาสต้อนรับทุกท่านที่มาร่วมงานในวันนี้ ได้รับการสนับสนุนอันแสนอบอุ่นจากทุกท่านด้วยดีเสมอมาค่ะ ทั้งคู่ขอขอบคุณทุกท่านอย่างสุดซึ้งมาณที่นี้ และต่อจากนี้ไปนะคะขอฝากเนื้อฝากตัวในฐานะคู่ชีวิตกับทุกท่านด้วยค่ะ เป็น present ที่ ทำไมดิฉันเหนื่อยก็ไม่ทราบนะคะ <laughs> どうして私が疲れました <laughs> คำถามที่สองนะคะ好きの質問は一番好きなところはお互いに一番好きなところは何ですか
หมายถึง
สิ่งที่ชอบที่สุดในกันและกัน
ผมชอบ ความประทับใจ แรกๆเลยคือยังไม่ได้คุยกันนะครับเพราะคุยกันไม่รู้เรื่องผมก็เห็นแค่เขายิ้ม เขาเป็นคนยิ้มน่ารักนะครับผม
เอิร์ธさんにとってゆりさんの一番好きなところは一つ目は微笑みです。ゆりさんの微笑みは綺麗ですか？เจ้าสาวยิ้มสวยไหมคะ <laughs> ยิ้มเลยทันทีนะคะ特別はゆりさんが笑いやすい人です。ゆりさんは皆さんの一番好きなところは？
3つ
はい。
<laughs> 1つ目が目です。
มี3อย่างนะคะ อย่างแรกที่ชอบเลยคือชอบตาคุณเอิร์ธค่ะ
<laughs> 初めて会った時に、
ใช่
あ、なんて綺麗な目の人だろうという印象が。
ตอนแรกที่เจอกันนะคะ เห็นหน้าคุณเอิร์ธแล้วก็คิดในใจว่าอุ๊ยตายผู้ชายคนนี้ทำไมมีตาสวยอย่างนี้ อันนี้คือแอบคิดในใจนะคะ
2つ目が、素直で
ใช่
感情が豊かな。
คุณเอิร์ธเป็นคนที่ตรงๆนะคะ เป็นคนที่ไม่มีเล่ห์เหลี่ยม เวลามีอารมณ์อะไรก็ตรงๆ
เดี๋ยวเดี๋ยวให้เกียรติผมนิดนึง
反対ですか？
ให้เกียรติผมนิดนึง
素直じゃないですか？ไม่เห็นด้วยเหรอคะยังไงยังไง
ไม่เป็นไรครับข้ามไปก่อนแล้วกันครับ
はい。
ให้เขาจำผมแบบนี้ดีแล้วครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวยังพูดไม่จบはいどうぞ
はい、
素直で
そうですね。
はい
嬉しい時とか、
はい
悲しい時とか、怒った時、楽しい時に
はい
素直にいろんな感情を出してくれるので、
อืมเป็นคนที่ถ้าเกิดว่ารู้สึกอะไรจะโกรธจะดีใจจะเศร้าจะอะไรแสดงออกมาตามนั้นหมดเลยนะคะซึ่งทำให้คุณยูริรู้สึกว่าเออก็ไม่ต้องเดากันมากนะก็รู้อยู่ว่าเป็นอารมณ์ไหนนะคะはい
面白いです。そうですね。 <laughs> 3つ目が誠実なところ
อืม
です。
อันที่สามนะคะคุณเอิร์ธเป็นคนที่มีความจริงใจแล้วก็ซื่อสัตย์
เห็นด้วยไหมครับ
สูงมากนะคะ
ใช่ไหม
<laughs> 嘘をついたり、
อืม
ズルをしたり、
ใช่
絶対しないところはいいところだなと思う。
อืมคุณเอิร์ธเป็นคนที่ไม่เคยโกหกให้คุณยูริต้องเสียใจเลยไม่เคยทำตัวเกเรเอ๊ะยังไง
เดี๋ยวเดี๋ยว
職場の人はコメントがありますか？会社です。
เดี๋ยวก่อน ให้ผมวันหนึ่งแล้วกันนะครับ
<laughs> นะคะอันนี้ก็เป็นสิ่งที่คุณยูริรู้สึกว่าเขาเป็นคนที่ไว้ใจได้เพราะว่าเขาไม่เคยมีเรื่องที่ต้องโกหกคือไม่เคยเกเรไม่เคยโกหกมีอะไรก็บอกตรงๆนะคะให้
相手の立場で態度を変えることなく、誰に対しても優しい
อืม
のと、人だけじゃなくて
はい
物も大切にするのがいいなと思います。
อืมแล้วก็เป็นผู้ชายที่แบบว่าปฏิบัติต่อทุกคนอย่างเท่าเทียมไม่ว่าจะเป็นสถานะไหนอยู่ในตำแหน่งอะไรเขาก็ปฏิบัติกับทุกคนเหมือนกันหมดคือด้วยความเอื้อ
Friendly friendly
friendly เป็นคนที่มีความอบอ้อมอารีเอื้ออาทรไม่เฉพาะแต่คนเท่านั้นสิ่งของโดยเฉพาะอะไหล่รถยนต์ที่เราชื่นชอบนี่เราก็ปฏิบัติอย่างดี
อยู่ในสคริปต์ด้วยเหรอพี่
<laughs> ไม่รู้皆様、結婚式といえば欠かせないのがウェディングケーキですね。ケーキは甘い結婚生活を
言ってもにつき返品交換は受け付けません。ご了承ください。私だから。
それでは、エルさん、お願いします。エルさんに食べさせてあげてください。
はい、それでは新郎新婦ご退場です。皆様お二人に、新郎新婦ご退場ところ盛大な拍手をお願いいたします。เรียนเชิญบ่าวสาวนะคะ นะคะ皆様本日はお二人のためお集まりくださいまして誠にありがとうございます。以上をもちまして本日は誠にありがとうございました。お気をつけてお帰りくださいませ。ขอให้ท่านเดินทางกลับโดยสวัสดิภาพนะคะ สวัสดีค่ะ。